จู่ๆแมวก็กอดสุนัขไว้ พวกมันเล่นด้วยกันเหมือนเพื่อนซี้มานานหลายปี แมวและสุนัขกอดกันเพื่อให้ความอบอุ่นแก่กัน ชีวิตเร่ร่อนของทั้งสองแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่น คุณลุงบอกกับเราว่า แมวและสุนัขถูกเจ้าของทิ้งไป พวกมันอยู่แถวนี้มาเป็นเวลา6 เดือนแล้ว และเจ้าแมวก็อยู่กับเจ้าสุนัขทุกวัน ไม่ว่าเจ้าสุนัขจะไปไหนมันก็จะตามไป เหมือนเป็นเงาของสุนัข ตัวติดกันเกือบจะตลอดเวลา แมวค่อนข้างขี้กลัว ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาใกล้มันจะซ่อนตัวทันที แต่มันจะวิ่งไปไม่ไกลนัก รอจนกว่าคนออกไป มันถึงจะกลับมาอยู่ข้างๆสุนัข อยู่กับเพื่อนเพื่อรอเจ้าของต่อไป แต่คอนโดมีคนเข้าและออกตลอดเวลา เจ้าแมวต้องคอยกระโดดไปซ่อนตัวเสมอ จะกลับมาก็ต่อเมื่อไม่มีใครอยู่เท่านั้น การถูกทิ้งสำหรับพวกมันถือเป็นประสบการณ์เดียวกัน และทำให้พวกมันได้พบกัน มิตรภาพทำให้หัวใจของพวกมันอบอุ่น พี่สาวใจดีรู้สึกสงสารพวกมัน เลยทำรังเล็กๆไว้ให้มันทั้งสอง และมักจะนำอาหารมาให้พวกมันด้วย แต่ถึงแม้จะมีบ้านที่อบอุ่น เจ้าสุนัขยังคงเฝ้ารออยู่หน้าประตูทั้งวันทั้งคืน หวังว่าสักวันหนึ่งเจ้าของจะมารับกลับบ้าน เนื่องจากตอนกลางคืนอุณหภูมิต่ำมาก ผู้ชายใจดีอยากให้สุนัขกลับไปที่รัง จึงนั่งอยู่ที่หน้าประตู เมื่อเจ้าสุนัขกลับมาก็พบว่าที่ของมันถูกยึดไป มันวิ่งเข้าไปหาผู้ชาย ขอร้องอ้อนวอนคืนพื้นที่ให้แก่มัน ผู้ชายทำอะไรไม่ถูกจึงต้องลุกขึ้นและออกไป เมื่อเห็นผู้ชายไปแล้ว เจ้าสุนัขก็วิ่งกลับมาประจำตำแหน่งทันที อาจจะมีเพียงที่นี่ที่ทำให้มันนอนหลับได้อย่างสบาย และมันก็ไม่เหงา ไม่นานเจ้าแมวที่ไปหาอาหารก็กลับมา เพื่อไม่ให้รบกวนการพักผ่อนของเพื่อน ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าแมวจะระมัดระวังมาก กลัวสุนัขจะตื่น จากนั้นมันก็เอาหัวเข้าไปซุกหาเจ้าสุนัข ตอนกลางคืนอากาศหนาวมาก แต่ช่วงเวลานี้อบอวลไปด้วยความอบอุ่น พวกมันคลอเคลียกันผ่านคืนที่เหน็บหนาว เช้าวันรุ่งขึ้นพวกมันก็ทำความสะอาดให้ตัวเอง จากนั้นคอยสังเกตคนเดินผ่านทุกคนที่เข้าออก เพื่อนบ้านใกล้เคียงเล่าว่า เจ้าของสุนัขย้ายออกไปเมื่อ6 เดือนก่อน แต่ไม่ได้พามันไปด้วย และเจ้าของแมวตัวนี้เป็นหญิงชรา ย้ายเข้าไปบ้านพักคนชราเมื่อไม่กี่เดือนก่อน โชคชะตานำพาพวกมันมาพบกัน ตั้งแต่เจ้าของสุนัขย้ายออกไปมันก็รอเจ้าของอยู่ที่นี่ทุกวัน นี่ก็เป็นเวลากว่า200 วันและมันก็ไม่เข้าใจ การรอคอยทั้งหมดนี้ช่างไร้ประโยชน์ สุนัขจะตรวจสอบใบหน้าของคนที่เดินผ่านไปมาอย่างระมัดระวัง แต่คนที่ผ่านไปผ่านมาไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็ไม่พบร่างที่คุ้นเคย ในการรอคอยอันยาวนาน มีเจ้าแมวสีส้มเข้ามาในโลกของมัน มันอาจจะยากที่จะกำจัดความปรารถนาที่มีต่อเจ้าของ เจ้าแมวเลือกอยู่เป็นเพื่อนแบบเงียบๆ อย่างน้อยก็ไม่โดดเดี่ยว มักจะมีคนใจดีนำอาหารมาให้พวกมันบ่อยๆ ทุกคนหวังว่าสุนัขและแมวจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่อากาศก็เย็นลงเรื่อยๆ ฤดูหนาวสำหรับสัตว์จรจัดทุกตัว เป็นการทดสอบความอยู่รอดครั้งใหญ่ โดยปราศจากความช่วยเหลือจากผู้คน พวกมันจะอยู่รอดในฤดูหนาวนี้ได้หรือไม่ หลายวันต่อมาชาวบ้านได้โทรแจ้งหน่วยกู้ภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยกางอวนจับปลาไว้ที่หน้าประตู ตราบใดที่พวกมันเข้ามาในตาข่ายการช่วยเหลือก็จะสำเร็จ ตอนนี้ทั้งแมวและสุนัขยังไม่รู้สึกผิดปกติใดๆ พี่สาวใจดีนำอาหารมาให้เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกมัน แต่สุนัขระวังตัวมาก มันได้กลิ่นอาหารบนพื้นและหนีออกไปไกล แมวที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ถูกพี่สาวดึงดูดให้มันเข้าไปในตาข่าย ทุกคนกำลังส่งกำลังใจให้เจ้าแมว วินาทีต่อมาเจ้าแมวได้รับการช่วยเหลือสำเร็จ สุนัขที่เห็นแบบนี้รู้สึกกังวลมาก มันเห่าหอนขึ้นหลายครั้ง บอกเพื่อนว่าจะกลับมาช่วยนะ จากนั้นหลายชั่วโมงสุนัขก็ไม่เคยปรากฏตัวขึ้น มันจะกลับมาไหม สุนัขปรากฏตัวอีกครั้งในตอนกลางคืน มันเดินมาที่หน้าประตูอย่างระมัดระวัง หลังจากสังเกตอย่างรอบคอบ สุนัขก็เดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ มันมองไปรอบๆตามหาเพื่อนที่ดีของมัน ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ดึงอวนจับปลา เพราะสุนัขอยู่ข้างๆตาข่าย แต่การช่วยเหลือล้มเหลว ทุกคนรีบตามไปแต่สุนัขก็หายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นทีมกู้ภัยและชาวบ้านใช้อวนจับปลาล้อมพื้นที่ไว้ ป้องกันไม่ให้สุนัขหนีไปอีก และหน่วยกู้ภัยยังเอาแมวมาหลอกล่อ ทุกคนเชื่อว่าสุนัขจะกลับมาหาแมว ตกกลางคืนเจ้าสุนัขก็มา ก่อนอื่นมันมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง หลังจากยืนยันว่าปลอดภัยแล้วมันก็วิ่งเข้าไปหาเจ้าแมว สุนัขคอยหันไปหาแมว ดูเหมือนคิดจะหาทางช่วยเพื่อน หน่วยกู้ภัยที่รอเป็นเวลานาน ร่วมแรงรวมใจกันช่วยเหลือสุนัขได้สำเร็จ ทุกคนปรบมืออย่างมีความสุข จากนั้นก็พาแมวและสุนัขไปที่โรงพยาบาลสัตว์ หลังจากตรวจอย่างละเอียด สัตวแพทย์บอกว่าพวกมันสุขภาพแข็งแรงดี แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มาจากความใจดีของผู้คน ที่ดูแลและเอาใจใส่พวกมัน สุดท้ายหวังว่าเจ้าแมวและเจ้าสุนัขจะได้พบกับเจ้าของที่รักพวกมัน โปรดอย่าละทิ้งสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ถ้าเจอได้โปรดเลี้ยงพวกมันไว้ให้ดีๆ